ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของคู่เพื่อนซีนะคะอย่างทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบสรักวนีคำสิงห์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกได้เลยค่ะว่าทำเอา FC แฟนคลับแห่แซวกันไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะเมื่อทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะได้เดินทางกลับไปที่จังหวัดอุดรธานีนะคะพร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้เดินทางนะคะไปแวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับมีการโพสต์คลิปวิดีโอค่ะผ่านทาง Facebook อีกด้วยนะคะพร้อมกับมีข้อความที่โพสต์เอาไว้ค่ะว่าขอให้เจอเด้อปู่โอ้โหคุณผู้ชมงานนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ และคลิปดังกล่าวนี้เองค่ะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะบางก็บอกว่าบอแม่นเจอแล้วติคือเป็นสียิ้มยิ้มนะคะบางก็บอกค่ะว่าเจอเนื้อคู่แม่นบอกค่ะบอสบิ๊กขอให้สมหวังปังร่ำรวยจ้าสาธุเด้อปู่ขอให้น้องบรีสมหวังกับความรักครั้งนี้เด้อและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองเนี่ยก็ยังได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวค่ะผ่านทางช่อง TikTok อีกด้วยโดยได้มีการโพสต์ข้อความนะคะเป็นรูปอีโมจิหัวใจสีฟ้าแบบที่เห็นเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะทำเอาชาวเน็ตนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันอีกแล้วบางก็บอกนะคะว่าบอสคะไม่ทักรักไม่เกิดนะคะเบสเคยกล่าวไว้เตรียมแก้บนโลดบัตรนี่บางก็บอกเขาว่าศาลหลักเมืองอุดรขอให้สมหวังนะบอสบิ๊กแม่ก็อยู่อุดรจ้าแม่เนี่ย FC น้องเบสแต่ตอนนี้แม่ FC บิ๊กเบสจ้ะบีบีสาธุขอให้สมหวังนะลูกทุกประการนะไม่ทักรักไม่เกิดค่ะบอสน้องเบสเคยพูดไว้คำตอบอยู่ที่สร้อยคอค่ะเจอแล้วเดินหน้าเต็มที่เลยค่ะบอสบางก็บอกนะคะบอกว่าขอให้สมหวังนะคะ น้องเบสไม่จีบใครก่อนนะคะบอสเริ่มเลยค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของ FC แฟนคลับนะคะก็ได้มีการเข้ามาแซวอีกค่ะว่าบอสเจอแล้วหวังว่าจะมีข่าวดีนะคะขอให้บอสเนี่ยเจอรักดีๆธุรกิจรุ่งเรืองร่ำรวยคู่ครองที่ดีเข้าใจในตัวบอสสุขสมหวังทุกอย่างจ้าส่วนหนูขอรางวัลที่1จ้าสาธุผู้สาวงามขนาดคู่ครองเหมาะสมสุดๆเตรียมใส่ซองออนไลน์เด้อรักทั้งคู่บีบีแบ่งเวลาไปหาเขาบ้างนะคะอย่าปล่อยให้หลุดมือไปบางก็คอมเมนต์แล้วค่ะว่าปาร์ตอยู่ในโหมดความรักแล้วหนูพนำเมื่อคืนเนี่ยหนูทั้งไลฟ์และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับนะคะที่ได้มีการเข้ามาเชียร์ทั้งคู่กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั่นเองซึ่งงานนี้เนี่ยก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ